ช่วงที่มีทหารญี่ปุ่นเข้ามาตั้งฐานอยู่ในเมืองกาญจนบุรี ก็มีเรื่องลึกลับมากมายเกิดขึ้นที่นั่น โดยมีทหารญี่ปุ่นประสบพบเจอมาแล้วหลายรายด้วยตัวเอง ด้วยสภาพที่เป็นดงป่าหนาทึบทำให้ทหารญี่ปุ่นเล็งเห็นว่าเป็นที่ปลอดภัยสำหรับการหลบเลี่ยงจากฝ่ายตรงข้าม และเป็นที่เก็บและลำเลียงยุทโธปกรณ์ได้สะดวกรวดเร็ว เชลยที่จับมาได้ก็ถูกทหารญี่ปุ่นบังคับใช้แรงงานให้สร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควอย่างโหดร้ายเพื่อให้รถไฟได้ลำเลียงอาวุธได้อย่างสะดวก ช่วงระหว่างที่ใช้ป่าเมืองกาญนั้นเป็นฐานที่มั่น ก็มีคนไทยที่ถูกใช้ให้ทำงานด้วย ดังที่เต็มใจและไม่เต็มใจมากมายหลายคน ลุงเขียวเป็นคนพื้นที่และมีอาชีพเป็นพรานมาก่อน ก็จำต้องหลบซ่อนอาวุธเลี้ยงชีพของตนเอาไว้จำใจต้องเอาตัวรอด ถูกเกณฑ์เข้าไปเป็นผู้นำให้กับทหารญี่ปุ่น 20 นายและเชลยอีก 6 คน ในการเดินทางลัดป่าให้ไวขึ้นเพื่อสำรวจวางแนวทางเส้นถนนสำหรับสร้างและลำเลียงยุทโธปกรณ์ของกองทัพ โดยลุงเขียวเองแม้จะเป็นพรานก็จริง แต่ก็ไม่เคยที่จะย่างกายเข้าไปในป่าลึกเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะป่าเมืองกาญนั้นมีอาถรรพ์อันตรายมากมาย พรานในสมัยก่อนหลายคนยังเอาชีวิตไปทิ้งและหายไปอย่างลึกลับ หรือที่รอดกลับมาได้ก็พูดจาไม่รู้เรื่องเป็นบ้าเป็นบอไปกันเลยทีเดียวก็มี การเดินทางเข้าป่าจะต้องพักค้างแรมเพื่อที่จะมุ่งหน้าต่อไปได้เรื่อยๆ จนกว่าจะพบทางออกและแนวทางให้เชลยศึกที่จับมา ก่อสร้างเส้นทางที่ต้องการตามนิสัยของพรานของลุงเขียวนั้น จึงได้นั่งขัดห้างนอนพักอยู่บนต้นไม้ แม้จะอยู่กับหมู่คนที่มีอาวุธที่ทันสมัยมาก แต่คนพวกนี้ไม่รู้ถึงภัยอันตรายใดๆในป่าเลยแม้แต่น้อย เอาแค่สัตว์ป่าก็น่ากลัวมากพอแล้ว ไหนจะภูตผีและโรคภัยไข้ป่าอีก ตกกลางคืนทุกคืนจะมีทหารหายไปทีละคน และสาเหตุการหายตัวไปไม่พบเลยแม้แต่คนเดียว การที่จะเสียเวลาออกตามหานั้นไม่ใช่จุดหมายหน้าที่และการเดินป่าที่รกร้างก็ลำบากมาก และเป็นการเดินทางที่ช้ามาก เพราะต้องใช้เชลยคอยถากถางเปิดเส้นทางให้ด้วยตลอดทาง ทำได้เพียงแค่รายงานกลับไปที่ฐานเท่านั้น ทหารส่วนมากก็คิดว่าคนที่หายไปอาจจะหลงป่าตอนออกไปทำอะไรสักอย่าง และหาทางกลับไม่เจอเพราะป่ามันรกหนาทึบมากเกินไป ทหารหายไปทุกวันก็รายงานกลับไปทุกวันเช่นกัน 5 วันก็มีทหารหายไป 5 คน จนมีคำสั่งให้คนที่เหลือนั้น 15 นาย จัดเวรยามจับความผิดปกติให้ได้ว่าทหารที่หายไปนั้นไปไหน ตกค่ำลุงเขียวก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ทำห้างพักเช่นเดิม คนงานเชลยก็หลับด้วยความอ่อนล้าแต่หัววัน ลุงเขียวเองแกก็อยากรู้เหมือนกันว่าทหาร 5 คนนั้นหายไปไหน จึงเฝ้ามองอยู่บนนั่งห้างที่สามารถจะเห็นได้ระยะไกลกว่าทหารพวกนั้นในป่านั้นมีเสียงแปลกๆมากมายที่มากับความเงียบแม้แต่เสียงสัตว์ที่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรแต่มากับความเงียบและความก้องกังวานของป่ามันก็เลยกลายเป็นเสียงโหยหวนชวนขนลุกขึ้นมาทหารญี่ปุ่นที่อยู่ยามมา5 นายก็เดินกันสวนไปสวนมาอยู่รอบๆเต็นท์ที่พักไม่มีการก่อไฟใดๆให้ฝ่ายตรงข้ามรู้มีเพียงแสงไฟจากแบตเตอรี่แบบมือหมุนสำหรับชาร์จพกพาของทหาร2 ดวงแต่ก็พอให้มองเห็นกันได้พอไฟอ่อนแล้วก็จะหมุนชาร์จไปด้วยไฟฉายที่มีนั้นก็จะเอาไว้ใช้ที่จำเป็นเท่านั้นยิ่งดึกยิ่งหนาวเหน็บจะเห็นเชลยทั้ง6 คนนอนขดตัวสั่นกันอยู่พุ่มไม้และก่อหญ้าแสงประกายวิบวับจากใบไม้ที่มันสะท้อนกับแสงจันทร์แหวกเป็นทางเข้ามา ออกจากป่าทึบโปร่งมาทางเต็นท์ของทหารลุงเขียวก็พยายามเพ่งสายตามองว่าเป็นอะไร แต่ก็เห็นไม่ถนัดในขณะที่ทหารยามผลัดเปลี่ยนกันนั่งบ้างเดินบ้างโผล่ออกมาจากป่าข้างๆลุงเขียวจำได้แม่นยำว่าเป็นทหารหนึ่งคนที่หายไปเมื่อวันก่อนออกมายืนกวักมือเรียกทหารยามที่อยู่ฝั่งเดียวกันให้เดินตามเข้าไปในแนวป่าอย่างง่ายดายลุงเขียวกลับมาคิดว่าทหารนั้นไม่แปลกใจอะไรเลยหรือถึงได้เดินตามไปอย่างง่ายดายแบบนั้นทั้งสองเดินไปในป่าลึกเพื่อนๆถึงได้รู้ว่ามีคนหายไปแล้วพวกที่เหลือนั้นก็มองขึ้นไปหาลุงเขียวลุงเขียวก็มองลงไปพอดีก็ตะโกนถามกันเสียงดังแบบฟังไม่ค่อยเข้าใจนักแต่ก็เดาได้ว่าคงจะต้องถามว่าอีกคนนั้นหายไปไหนลุงเขียวก็ชี้ไปทางที่ทหารสองคนนั้นหายเข้าไปทำได้แค่นั้นเพราะสื่อสารกันลำบากทหารพวกนั้นก็ลองปลุกกันลุกขึ้นและทหาร6 นายก็เดินตามคนที่หายไปเข้าไปในป่าหนาทึบด้านในนั้นแสงไฟสายสว่างจ้าก็หายลับเข้าไปในป่า พวกที่เหลืออยู่ก็พูดคุยกันแต่ฟังไม่รู้เรื่องสักเกือบ20 นาทีก็มีเสียงปืนดังออกมาจากป่าด้านในแล้วเสียงก็เงียบหายไป10 กว่านาทีก็มีแสงไฟออกมาจากป่ามีการหิ้วหามอะไรสักอย่างออกมาด้วยเมื่อเห็นถนัดตาว่าเป็นร่างของทหารคนแรกที่เข้าไปนั่นเองพอมาถึงพวกนั้นก็พูดคุยกันเสียงดังว่าร่างนั้นมีรอยถูกกัดเลือดอาบเห็นได้ชัดว่าส่วนไหนหายไปบ้างลุงเขียวรู้ได้ทันทีว่าทหารที่มากวักมือเรียกเพื่อนนั้นเป็นเสือสมิงแน่นอนมันคงแปลงเป็นเหยื่อที่มันลากเอาไปกินและมันล่อเอาเหยื่อรายใหม่ต่อไป อาจจะโดนมันสะกดเข้าไปด้วยเลยได้เดินตามไปเสียดื้อๆแบบนั้นรุ่งเช้าพวกนั้นก็สั่งให้เชลยขุดหลุมฝังศพและรายงานกลับไปที่ฐานแล้วก็เดินทางกันต่อหลังอาหารเช้าตกเย็นก็พักตามปกติโดยเลือกบริเวณที่มีต้นไม้สูงทหารพวกนั้นก็สั่งให้ลุงเขียวทำห้างให้อีก2 ห้างลุงเขียวก็ทำให้สำหรับตัวเองอยู่ใกล้กัน ตกค่ำก็มีทหารยามขึ้นมาบนห้าง2 คนคนละห้างและเป็นยามอีก3 คนอยู่ด้านล่างทหารพวกนั้นคงจะรู้แล้วว่าเป็นเสือเพราะรู้จากบาดแผลของศพที่ฝังไปเมื่อเช้าและคงได้ยิงเสือบาดเจ็บไปด้วยประมาณ5 ทุ่มสิ่งที่ลุงเขียวเห็นเมื่อวานก็เหมือนจะมุ่งหน้าเข้ามาทหาร2 นายบนนั่งห้างก็เห็นเช่นเดียวกันร่างที่วิ่งมาเป็นทหารที่หายไปวันแรกเลือดอาบเต็มร่างเข้ามาฟุบอยู่ใกล้ๆเต็นท์ที่พักของทหาร ทหาร3 นายข้างล่างเห็นเข้าก็พากันรีบเข้าไปจับประคองแต่ร่างนั้นกลับเปลี่ยนมาเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่หมอบคลานกระโจนเข้าใส่เหยื่อทันทีท่ามกลางความตกตะลึงกับความวุ่นวายก่อนที่เหยื่อโชคร้ายรายต่อไปจะถูกขย่ำปืน2 กระบอกข้างล่างกับข้างบนอีก2 กระบอกก็รัวกระสุนใส่แบบไม่ยั้งสนั่นลั่นทั่วทั้งป่าเสียงคนเสียงนกแตกตื่นตกใจก็ลุกพรวดออกมาดูก็พบว่าร่างเสือโคร่งขนาดใหญ่นอนตายจมกองเลือดอยู่เสือบาดเจ็บกลายเป็นเสืออาฆาตเพราะบาดเจ็บหนักถ้าเป็นคนธรรมดาไม่มีอาวุธคงจะตายกันหมดทหารญี่ปุ่นที่เหลือก็จับกลุ่มพูดคุยกันเสียงดังคงจะคุยกันเรื่องเสือเป็นคนคนเป็นเสือนั้นด้วยจากการสังเกตดูที่ท่าทางการเดินทางทั้งหมดมีคำสั่งให้เดินทางต่อจนวางเส้นแนวเปิดทางสร้างถนนสำเร็จและลุงเขียวก็ได้รู้อีกหลายเรื่องจากปากของชาวบ้านที่ถูกทหารญี่ปุ่นใช้งานในป่าเมืองกาญว่าเจออาถรรพ์ต่างๆกันไปหลายรายหลังสิ้นสุดสงครามไป